สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ได้นำอ้อยนะคะหวานๆมาให้น้องสีดอภูพานสิบเอ็ดมัดนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญท่านดรชาทิตนะคะได้ให้มีความเป็นสะพานบุญให้ท่านนะคะ เป็นไงลูก อร่อยไหมครับ นี่นะคะสวัสดีครับลูกแล้ว
ครับแล้ว ครับมาแล้ว ครับผมแล้ว
บอกกำลังทานอ้อยอร่อยใช่ไหมลูก
ครับไปดิ ครับสวยแล้วครับครับเลยครับด้วยครับ
ว้าว
ดูเสียงมาจบหน่อยเสียงหน่อย เสียงดัง เสียงมวยจบมวยจบเสียงมวยมวยจบ เสียงดิ จบมวย เสียงดิมวย
น้องน่ารักเหมือนเดิมนะคะ อีก นี่นะบริเวณที่น้องอยู่ก็จะมี
โอ้ย จบมวยจบมวยเสียงมวยเดี๋ยวเก้าจบ
พ่อควานปล่อยปอกนะครับพ่อควานไม่ได้ผูกปอกนะครับปล่อยปอก
พ่อพ่อควานไม่ได้ล่ามปอกนะคะแม่แม่จ๋าพ่อควานปล่อยน้องเลยนะคะ
อ่านั่งนั่ง
นี่นะคะแล้วก็
โอ้ยังเนาะ
พ่อควานปล่อยปอกนะครับ
เอาไหน
กินให้อร่อยนะลูกนะน้องภูพานนะคะ อีกเชือกหนึ่งสีดอสงกรานต์ใช่ไหมคะพ่อควาน
เดี๋ยวสงกรานต์พ่อควานก็ปล่อยปอกเหมือนกันนะครับ
นี่นะคะ ไม่ได้ผูกไม่ได้ล่ามปอกนะคะ ทั้งหมดจะมีสามเชือกอันอันนั้นนิ้งหน่องเนาะ
ตอนนั้นตกมันไม่ไม่
โจ้ไปโจ้
เอาตอนนั้นเอซี่ก็
โจ้โจ้
โจโจ้โจโจ้
ตกตกมันมันปะ
อ่าโจโจ้ตกมันนะครับ
อ๋อ
ไกลมาไกลตรงมันเนาะ
อ๋ออันนี้น้องสีดอสงกรานต์นะคะว้าวพ่อควานไม่ได้ผูกปอกนะคะ
สวัสดีครับแล้ว
สวัสดีครับนะลูกเร็ว
ครับสวยเลยครับสวยเลยครับผมเลยครับเลยเสียงด้วยครับผมครับเสียงด้วย
ว้าย
เสียง
<laughs> ว้าวน่ารักมากๆเลยนะคะ
พี่ส่งยัง ของของพี่ไหม
อ่ะ
ของพี่ฝากเลยก็ได้
เอาไปฮะ
พี่ส่งพี่พี่ส่งยังฝากเลยก็ได้
ปลาโจโจ้กันปลาเองน้อง
ไปโจโจ้กับไปนิ่งนอง
นี่นะคะ
ที่ช่องของน้องนะครับ
ชื่อช่อง
ใช่ไหม
แม่แม่ท่านไหนที่อยากติดตามน้องสีดอภูพานนะคะ ดูความเป็นอยู่ของน้องนะคะ ก็มีน้องมีช่องนะคะ อยู่กับช่อง
ครับปลายโจ้กับปลายน้องครับ
พายโจกับพายนิ้งน้องนะคะ ฝากแม่แม่เมตตา
ครับ
กดให้น้องด้วยนะคะ ฝากติดตามให้น้องด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องไม่เหงาแล้วนะคะ เพราะว่าน้องมีเพื่อนเยอะมากๆเลยนะคะ
คนเยอะนะครับ
อีกเชือกหนึ่งเป็นช้างพายกำลังจะตกมันนะคะ พายโจโจ้นะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะ นี่กำลังจะตกมันเลย ส่วนสีดอภูพานนะคะ ก็ยืนทานอ้อยอยู่ ควานแหยมไม่ได้ผูกไม่ได้ผูกปอกน้องนะคะ ปล่อยดอเอ้ยปล่อยปล่อยปอกน้องเลยนะคะ ปล่อยให้น้องได้เดินอิสระนะคะแม่แม่จ๋า
เออเอาอะไรมามามา
ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ที่เป็นห่วงน้องนะคะ วันนี้เราก็มาอัปเดตความเป็นอยู่ของน้องนะคะ น้อง
เจ้าเจ้าคุยเอาเนี่ย
ร่าเริงขึ้นมีเพื่อนเยอะเลยล้อมรอบเลยนะคะแม่แม่จ๋า
ของ
นี่นะคะ แล้วก็น้องสงกรานต์นะลูกอ่ะอ้อยหวานๆคร
ครับได้ครับด้วย
ับ อ่ะครับแล้วหลอกกับลูกเลยโอ้ย
สวยนะครับ
นี่นะคะอุ้ย <laughs> ฝั่งนู้นก็อยากกินนะคะ น้องโจโจ้นะคะพายโจโจ้ของเรานะคะ เดี๋ยวให้ควานแหยมเอาอ้อยไปให้น้องทานนะคะ
ครับแล้ว ครับผม
อืม <laughs> ไม่เหงาเนอะน้องภูพานเนอะลูกเนาะไม่เหงาแล้วเนอะลูกเนาะมีเพื่อนเยอะแยะเลย นะคะให้ดู ให้ดูน้องนะคะ
อ่าเข้าไปไกลๆเลยเพิ่นพาเข้าไปไกลๆเข้าไปใกล้ๆเลย
นี่นะคะเดี๋ยวขวัญวันมาใกล้ๆเลยแม่ควานนี่นะคะ อยู่กับควานแหยมนี่ไม่
จะตกมันแล้วนะครับขมับขมับเริ่มจะบวมแล้ว
เอาไป
หัวน้องเริ่มหัวน้องเต็มแล้วนะคะแม่แม่จ๋า มาอยู่กับไอ้ควานแหยมดูแลนะคะเพราะว่าน้องมีเพื่อนเยอะด้วยนะเหมือนสีดอค้ำนะคะ ก็ มีเพื่อนอยู่ก็จะร่าเริงน้องไม่เหงานะคะน้องภูพานก็เหมือนกันนะคะ เพื่อนล้อมรอบเลยมีทั้งสีดอสงกรานต์แล้วก็ พี่พายโจโจ้นะคะ แสบบ่ลูก <laughs>
ผมครับหน่อย
ขอบคุณครับในลูกเร็ว
ครับแล้ว ครับ
ว้าว <laughs>
นิ่งเลยเนาะ <laughs> มันอยู่กับขาชันใหญ่ยิ่ง
ให้เราเคเราเคยคือเอาเขาเอาคือ อ้วนนะ
อ้วนแน่เลย
อ้วนแล้วขมับจนโป่งนั่น
ข้าวแห้งน้ำนะ
น้องอ้วนแล้วนะคะแม่แต่น้องอ้วนขึ้นเยอะเลยนะคะ
น้องไม่ค่อยเดินแล้วน้องน้องกินเยอะเดินไม่ไหว
น้อง น้องกินเยอะเพราะควานหาอาหารให้น้องกินเยอะ และอีกอย่างหนึ่งน้องมีเพื่อนล้อมรอบเลยนะคะ น้องไม่เหงาแล้วนะคะ อร่อยไหมลูก อือหือ
เรื่องมัน ลำดังหกหลอน
นะ
ไปกินคนเดียว ขนาดตัดยาวเลย กินตะกะเนี่ยกิน
ปิดลูก
อ่ะลูกอ่ะอ่ะทานให้อร่อยนะคะงั้นแม่ควานก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ฝากแม่ๆนะคะติดตามัช่องพายสีดอค้ำด้วยนะคะ
ครบขอบคุณครับด้วย ครับด้วยครับผม ผมครับด้วยดิครับผมด้วยนะครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญให้ช่องพายสีดอค้ำด้วยนะคะ
ครับ ครับมองดิ
สวัสดีค่ะ